ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินสวยๆนะครับของเราวิวทุ่งนานะครับแล้วอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ ของเราติดถนนสองด้านนะครับด้านหน้านะครับเราก็ติด ถนนคอนกรีตนะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับเราก็ติดถนนอีกด้านหนึ่งนะครับแปลงนี้สวยนะครับถือว่าใช้ได้นะครับ นี่ครับยิ่งตอนนี้นะครับอากาศร้อนๆนะครับผมยืนอยู่ใต้เงาของต้นไม้นะครับโอ้โหเย็นสดชื่นมาก ไม่รู้นะครับพอเรายืนอยู่ใต้ต้นไม้ทีไรนะครับเรารู้สึกมันเย็นนะครับแต่พอเราไปอยู่กลางแจ้งนะรู้สึกมันร้อนนะ <laughs> พอเปิดรีวิวมาก็รู้สึกจะหาเรื่องซะแล้วนะครับอ่ะสวัสดี เอฟ ซี อย่างเป็นทางการนะครับวันนี้พามาดูที่ดินสวยๆนะครับเนื้อที่สองไร่หนึ่งงานกับอีกสิบสี่ตารางวานะครับกับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลห้วยพระ อำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมนะครับนี่ครับเป็นวิวทุ่งนาสวยๆเลยนะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับเนื้อที่ไม่มากนะครับกำลังดีเลยนะครับสองไร่หน่อยๆนะครับถือว่าดีเลยนะครับปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับหรือว่าเป็นบ้านอยู่อาศัยก็เหมาะนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศนะครับถือว่าบรรยากาศดีนะครับไม่เปี่ยวนะครับของเราติดถนนน้ำไฟพร้อมนะครับเพื่อนบ้านเยอะเลยครับเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ แล้วไปดูเส้นทางการเดินทางไปพร้อมๆกันเลยนะครับนี่นะครับ นี่ครับส่วนนี้นะครับอ่ะ นี่คือทางเข้ามานะครับอันนี้คือเป็นถนนเส้นทางอ่าของอบตนะครับก็คือถนนทางหลวงชนบทนะครับเข้ามานี่นะครับประมาณสักร้อยเมตรนะครับนิดเดียวนะครับเนี่ยออกไปด้านหน้านะครับเนี่ยเป็นถนนดีนะครับเนี่ยรถเยอะแยะเลยนะครับ ครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึง ถนนเส้นสามเจ็ดห้านะครับก็คือถนนที่มาจากอำเภอดอนตูมนะครับก็อยู่ที่สองกิโลกับอีกห้าร้อยเมตรนะครับออกไปนี่นะครับแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับไปประมาณสองกิโลกับอีกห้าร้อยเมตรนะครับก็ถึงถนนเส้นสามเจ็ดห้าแล้วนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปที่ วัดสามงามนะครับก็คือหลวงพ่อเต๋นะครับหลายๆท่านก็จะพอรู้จักอยู่นะครับ เป็นหลวงพ่อที่ เก่งเรื่องวิปัสสนากรรมฐานแล้วก็กุมารนะครับนะนะครับเวลาเอาไปค้าขายบูชานะครับเนี่ยค้าขายดีนะครับหลวงพ่อเต๋นะครับที่ดอนตูมนะครับวัดสามงามนะครับท่านจะมีชื่อเสียงโด่งดังเลยนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับห่างจาก ทางด่วนมอเตอร์เวย์นะครับที่ไปกาญจนบุรีนะครับก็อยู่ที่สิบเอ็ดกิโลเองนะครับถือว่าเราใกล้ความเจริญมากนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเผื่อท่านใดจะไปทำธุระที่อำเภอดอนตูมนะครับก็อยู่ที่หกกิโลกับอีกหกร้อยเมตรนะครับ ครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงตัวจังหวัดนครปฐมนะครับผมจับพิกัดตรงช่วงองค์พระปฐมเจดีย์นะครับก็อยู่ที่สิบหกกิโลนะครับถ้า เอฟ ซี ผมมาจากทางเวสเกตนะครับก็อยู่ที่สี่สิบห้ากิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้ไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่สี่สิบหกกิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้ไปถึงศาลายานะครับก็อยู่ที่สี่สิบสองกิโลนะครับอันนี้คือเส้นทางในการเดินทางนะครับนี่ฝั่งตรงข้าม เราก็มีเพื่อนบ้านแล้วนะครับไม่เปี่ยวนะครับและข้อดีมากเลยที่ดินแปลงนี้นะครับมี ระบบน้ำของ นี่ครับของ ของชลประทานเขาส่งมาให้นะครับเนี่ยน้ำท่าอุดมสมบูรณ์มากนะครับ เนี่ยครับน้ำโอ้โหถือว่าน้ำดีมากนะครับเนี่ยน้ำธรรมชาติเลยเนี่ยครับก็จะส่งมาให้แบบนี้ตลอดนะครับเนี่ยเวลาเราทำนาทำเกษตรหรือว่าอะไรนะครับเรามีน้ำเหมาะเลยนะครับ เนี่ยครับแล้วก็เจาะท่อลอดใต้ถนนฟืบมานี่เลยเนี่ยข้ามมานี่ก็เป็นที่ดินของเราละนะครับ อ่ะครับผมพาไปดูที่ดินของเรานะครับ เนี่ยครับบรรยากาศดีนะครับ นี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับ อ่ะนี่นะครับนี่คือแนวเขตเรานะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับ อ่ะเราไปนู่นเลยนะครับถึง เสาไฟฟ้าต้นที่สองนะครับของเรานะครับหน้ากว้างที่ติดถนนคอนกรีตนะครับอยู่ที่สามสิบห้าเมตรนะครับไปนี่นะครับสามสิบห้านะครับครับแล้วก็ ความลึกด้านแถบนี้นะนี่ครับจากตัวนี้ เราตรงๆไปนู่นเลยนะครับเหมือนจะมีเสาอยู่เดี๋ยวผมลองซูมให้ดูนะ นั่นนะครับจะเห็นเสาอยู่ด้านหน้านะครับนะนะครับ เนี่ยครับจากตัวนี้นะครับไปถึงเสาหลักหมุดของเราตัวนู้นนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณเก้าสิบสองเมตรนะครับไปนี่เก้าสิบสองนะครับ นี่ครับส่วนนี้จะเป็นแปลงที่ดินของเรานะครับ เนี่ยครับเหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับอยากเอาไว้ปลูกเป็นบ้านอยู่อาศัยนะครับหรือว่าจะเอาไว้ทำเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับเหมาะเลยนะครับหรือว่าแปลงนี้นะครับ จะแบ่ง เป็นล็อกทำจัดสรรก็ยังได้นะครับเพราะว่า ด้านนี้นะครับก็ติดถนนนะครับแล้วก็ด้านโน้นนะครับก็ติดถนนเช่นกันนะครับนะเหมาะหลายๆอย่างนะครับน้ำไฟพร้อมไฟสามเฟสด้วยนะครับออกไปนิดเดียวนะครับเนี่ยเพื่อนบ้านนั้นเป็นชุมชนเลยนะครับถนนค่อนข้างดีหรือว่าจะไปด้านนี้ เนี่ยตรงๆไปนี่นะครับนี่ก็ออกได้เหมือนกันนะครับเข้าออกได้หลายเส้นทางเลยนะครับจะไปตัว จังหวัดนครปฐมจะไปอำเภอดอนตูมนะครับไปได้หมดจะไปทางนครชัยศรีหรือว่าจะไปทางด่วนที่ขึ้นไปการนะครับได้หมดนะครับ เนี่ยถือว่าดีมากเลยนะครับ ครับแล้วก็ด้านที่หันหน้า มาทางถนนคอนกรีตนะครับด้านแถบนี้จะเป็นทาง ทิศตะวันตกนะครับจะอยู่ด้านนี้นะครับแต่พอเราเข้ามา นี่นี่พาดูถนนก่อน นี่นะครับนี่คือถนนทางหลวงชนบทนะครับนะถนนดีเข้ามานี่อ่ะแล้วก็เลี้ยวเข้านี่นะครับ นี่ครับ ส่วนด้านนี้นะครับพอเราปลูกบ้านหันด้านถนนลูกรังนะด้านแถบนี้จะเป็นทางทิศเหนือนะครับเนี่ยทิศเหนือจะเป็นทิศนี้นะครับนะอ่ะ ครับนี่คือส่วนถนนนี่นะครับอันนี้เขา กันเอาไว้เป็นสาธารณประโยชน์แล้วนะครับนะนะครับใครก็สามารถที่จะเข้าออกได้นะครับเนี่ยครับเรา มีถนนสองด้านเลยนะครับ นี่ เรามีท่อน้ำทิ้งนะนี่ครับเนี่ยที่ทิ้งน้ำอย่างสะดวกสบายเลยนะครับเนี่ยก็ทำเอาไว้ไหมครับเนี่ยเนี่ยนะเนี่ย เวลานั้นนะครับก็ทิ้งน้ำตัวนี้ เวลาจะเอาน้ำเข้ามานะครับก็อยู่ฝั่งโน้น เนี่ยครับมีคลองเนี่ยครับเนี่ยสะดวกหลายหลายหลายอย่างเลยนะครับ นี่นะครับหลักเขตของเรานะนี่ครับตรงนี้นะครับ แล้วก็จากตัวนี้นะครับ เนี่ยเราย้อนไปนี่เลยนะครับ ด้านนี้นะครับติดถนนสามสิบห้านะครับแล้วก็ด้านนี้นะครับที่ติดถนนลูกรังนะครับจะอยู่ที่เก้าสิบสองนะครับเนี่ยไปนี่นะครับเก้าสิบสอง นะครับเหมาะเลยนะครับบรรยากาศดีด้วยนะครับ เนี่ยถือว่าไม่เปลี่ยวนะครับ ผมมาอยู่ตรงนี้ผมยังรู้สึกว่า ชอบบรรยากาศเขาเรียกว่ากลางๆนะครับดูไม่ ไม่เปลี่ยวและแลดูไม่วุ่นวายนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผม ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับที่ดินสองไร่หนึ่งงานสิบสี่ตารางวานะครับเจ้าของขายเหมานะครับอยู่ที่สองล้านสี่นะครับ เนี่ยแปลงเล็กๆเลยนะครับแต่ยิ่งด้านนี้นะถ้าเราแบ่งเป็นเป็นแปลงนะครับผมลองคำนวณให้ เอฟ ซี แล้วนะครับเผื่อท่านใด มีเพื่อน แบ่งกันนะครับถ้าเราแบ่งสี่แปลงนะครับนะนะครับนะ นะครับลองแบ่งสี่แปลงผมลองคำนวณให้ดูนะนี่ครับ ถ้าสี่แปลงก็จะได้คน หน้ากว้างยี่สิบสามเมตรนะครับต่อแปลงยี่สิบสามเมตรนะครับก็เฉลี่ยคนละ สองร้อยยี่สิบสองตารางวานะครับเนี่ยถ้าแบ่งเป็นสี่แปลงนะครับแต่ถ้าลองแบ่งเป็นห้าแปลงนะครับ ห้าแปลงก็อยู่ที่ คนละสิบแปดเมตรนะครับหน้ากว้างสิบแปดนะครับ เนื้อที่จะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสองตารางวานะครับอันนี้ผมผมลองคำนวณคร่าวๆดูนะครับเผื่อท่านใด เอ้ยมีเพื่อนนะครับดึงเพื่อนมาซื้อร่วมกันนะครับหรือว่าท่านใดจะทำจัดสรรนะครับเนี่ย ผมลองคำนวณคร่าวๆแล้วนะครับ หรือว่าเราซื้อไว้เองก็ได้นะครับเพราะว่าที่ดินแปลงไม่ใหญ่มากนะครับวันข้างหน้านะครับ ถนนหนทางอะไรสะดวกสบายเรียบร้อยหมดนะครับ ที่ดินแถวนี้นะครับมีราคานะครับ นี่ครับท่านใดที่ ชอบบรรยากาศคือวิวทุ่งนานะครับ แล้วก็ไม่เปลี่ยว เดินทางง่ายนะครับเหมาะเลยนะครับ นี่ครับถ้าเราซื้อนะครับหรือว่าเราซื้อแล้วนะครับเราอยากจะแบ่งให้ลูกๆนะครับทุกคนได้ติดถนนหมดนะครับนะไม่มีใคร ได้ หน้าได้หลังนะครับได้ได้เหมือนกันหมดเลยติดถนนนะครับมีถนนเข้าออกนะครับ เนี่ยชอบบรรยากาศนะครับวิวดีนะครับ จะออกไปซื้อของที่ ตลาดนะครับที่ ดอนตูมนะครับวิ่งรถแป๊บเดียวนะครับ ออกไปถึงถนนรอบนอกเส้นตรงเส้นสามเจ็ดห้านะครับก็ประมาณสองกิโลครึ่งเองนะครับ อ่ะของเราเข้าไปถึงตัวโน้นนะครับหลักเขตเรานะครับ ครับนี่นะครับหลักเขตของเรานะครับ อ่ะนี่นะครับ นี่นะครับหลักเขตชัดเจนนะครับ แล้วก็จากนี้นะครับ ย้อนกลับไปนู่นเลยนะครับ เนี่ยหน้ากว้างที่ติดถนนนี่นะครับอยู่ที่ เก้าสิบสองเมตรนะครับ แล้วก็จากตัวนี้นะครับ ไปหลักนู่นเลยนะครับนั่นนะครับหลักที่สองนู่นนะหลักนี้ไม่ใช่นะครับหลักที่สองนู่นนะครับ จากนี้ไปถึงด้านแถบโน้นนะครับอยู่ที่สามสิบห้านะครับหลักที่สองนะนี่ครับเนี่ยส่วนนี้จะเป็นพื้นที่ดินของเรานะครับ นี่เห็นไหมผมบอกแล้วนะครับว่าเมื่อกี้อยู่ในร่มนะครับยังรู้สึกเย็นนะครับแต่พอมาอยู่กลางแจ้งโอ้ เหมือนเราแก่ไปยังไงไม่รู้ <laughs> เดินกับทีมงานนะครับหอบแฮกแฮกแฮกเลยครับมันร้อนนะครับแต่ถ้าเป็นบ้านสวนนะโอ้โหมีต้นไม้ร่มรื่นนะครับเหมือนกับที่จอดรถไว้นะ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์นะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ก็ฝากที่ดินแปลงสองไร่หนึ่งงานสิบสี่ตารางวาด้วยนะครับของเราอยู่ที่ตำบลห้วยพระ อำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมนะครับเจ้าของขายเหมาอยู่ที่สองล้านสี่นะครับวันนี้ผมและทีมงานนะครับวันนี้บ๊ายบายขอบคุณครับ